ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับลุง
ไอ้ไทยโอนเงินกูคืนมาดิ
คือ
1061
60M นะลุง
ใช่1061
โอเคครับ61อะไรนะลุง
1061 1061
1061
บ้า
เงิน60 ล้านไปทำอะไร
ไม่ได้ทำเฮียอะไรกูจะเก็บไว้ เดี๋ยวมันหมด
<laughs> แล้วอยู่ไหน
อยู่ที่กูเนี่ย
มันไม่หมดถ้าอยู่กับพี่ไทยอ่ะ
หมดพวกมึงเบิกกันไปใช้กันไงให้กูมีเงินบ้างดิกูไม่มี
ไม่ได้เบิกเลย
มึงเอาเงินไปใช้กัน
เดี๋ยวเอากับผมก็ได้ผมมี20 ล้านเอาของผมได้ไหมล่ะ
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนอ่ะ
อันนั้นเอาไว้ประมูลได้ไหม
มึงอยู่ไหน
ผมอยู่บ้าน
โอเคเดี๋ยวกูไป
<laughs> ลุงเอาไปทำอะไรครับ
ไม่เอามาติดตัวเท่
อ่ะลุงเอาไป20 ล้านผมถือล้านเดียวพอลุงเรียกเลยครับ ผมเลข335
ๆอ่ะลากูโอนให้มึงคืนกูถือ10 ล้านพอให้กูถือ 10 ล้านอ่ะเลขอะไร
ได้ครับ นะครับเลข3 335 335
มีใครขาดเปล่า
อ่ะ
ครับแต่ลุงอย่าไปประมูลสวิตเบด18 ล้านอะไรอย่างงี้นะไม่เอานะครับลุง มันขึ้นปืนได้สองกระบอกเลยนะครับบวกห้า
ไอ้เหี้ยนี้สองวะเนี่ย
เสียหน้าไม่ได้ เอาเลยพี่เอาเลย
โอเค โอเคประมูลรถก่อนลุง
ไอ้เหี้ยนี้สตรีสไนด์วะเนี่ยไอ้สัตว์ มือไม่นิ่งพอจริงๆนะไก่รูเนี่ยไอ้เหี้ย
ดีครับน้องชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฉียอยู่ไหนวะ สรุปรถประมูลได้วันไหนครับสรุป
ว่าไงบ้างครับ หลังเที่ยงคืนนะเขาว่ามาไงครับหลังเที่ยงคืน
หลังเที่ยงคืนได้รถประมูลเหรอ
ไม่รู้มาครับเขา
อ่า ไหนเขา
บอกว่าหลังเที่ยง
ค่าย ถ้าเว็บหนึ่งได้หลังเที่ยงคืนครับผม
ผมไม่ได้อยู่เว็บหนึ่งอ่ะ ผมเอากุญแจรถเนี่ยรถประมูลผมเนี่ยคันเนี้ยอันนี้ใช่รถประมูลไหมครับ อันนี้คันนี้ใช่รถประมูลปะ คันนี้ใช่รถประมูลไหมครับ ใช่รถประมูลปะ โอ้ยโทษที คันนี้ใช่รถประมูลไหมครับ
ถ้ารถประมูลอ่ะต้องลด รอบละคันครับเว็บที่หนึ่งเนี่ยคือ
ไม่ใช่คันเนี้ยใช่รถประมูลไหมเนี่ย
คันนี้เหรอครับเดี๋ยวเขาถามให้
ไอลิกเหรอไอลิก ใช่ลิกปะเนี่ยไม่ใช่
ครับ
ไอลิกเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
มาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
มึงหลุดมาได้แล้วเหรอ
ไปไหนมาเนี่ยมึงหายไปไหนมาเนี่ย
ทำงานครับลุง
เจ๊ขยันยังไง
ลิกมีรถประมูลด้วยเหรอ
หาตังค์เติมกาชาครับลุง
นี่ครับพี่โฮคันนี้
อันนี้รถประมูลสอง
ได้รถแล้วเหรอครับ
ยังไม่ใช่ของกูได้รอบสองเฮียรอบหนึ่งกูมาไม่ทันกูถามไม่เฉยว่า
อ๋อ
อันนี้รถประมูลสองอันนี้ใช้แทน
คันของกูเนี่ยใช่รถประมูลปะเนี่ย
ไง
คันนี้ไม่น่าใช่นะครับ
เลยถามเขาเฉย ใช่เหรอ
เหมือนผมเลยอ่ะคันนู้นผมได้คันนู้นมา
คันนี้คือ A15
ผมยังไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคคันนี้คือ S15
ก็คือเป็นรถประมูลแหละที่เป็นสองประตูไง
ใช่ครับ
แล้วรอบนี้ S15 มาไหมครับ
เอ่อตอนแรกคือมันจะมีการเปิดประมูลแบบเอ้ยเปิด ลงทะเบียนเวฟหนึ่งครับก็คือเหมือนกับว่าเขาจะเปิดมาก่อนแล้วก็ให้แก๊งละคันมาให้หนึ่งแก๊งอ่ะหนึ่งคนมา
แต่ของผมไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเกิดว่าจะมี
งั้น เว็บ เว็บสองผมให้ไปก่อนเลยได้ไหมครับผมกลัวกันลืมอ่ะผมทิ้งไว้กุญแจให้
คันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ผมทิ้งกุญแจให้แอดมินไปก่อนเลยได้ไหม
อ๋ออืม อ่าไม่ต้องคีย์กุญแจครับตอนค่อยคีย์กุญแจตอนมารับรถเดี๋ยวผมจดทะเบียนไว้
โอเคโอเค เชี่ยลิกมึงจะเอามีดไปทำอะไรเนี่ยไอ้สัส ให้มันดีกว่าไอ้สัส
ก็คือหนึ่งแก๊งโควต้าหนึ่งคัน
ก็คือเป็นโควต้าเลยอะ อ่า
พี่โนผมอยากล่อโคอีเลยครับผมขี้เกียจรอแล้วครับ
ครับ เหรอ เดี๋ยวโทรให้
ผมต่อคนให้ก่อนด้วย8 คน พอดีวันนี้มันมีประเด็นนะพี่โน
ประเด็นอะไรอีกอะ เยอะเลยประเด็น
อืม
มีทุกวัน เมื่อวานนั้นเหยียบตีนวันนี้เหยียบอะไรกัน
วันนี้มันแซวพวกผมเรื่องมาเช2 อันครับวันนี้
อ๋อ แซวในไหนครับ
แซวในทวิตนี่แหละ
อ๋อทวิตด้วย อ่าอันนี้เอาเบอร์โคอีไหม
เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
แซวเรื่องมาเช เออแซวในทวิตอะ เอ๊ะ เบอร์อยู่ไหนวะ
พี่ครับ
ครับ ว่าไงเอ่ย ถูกต้องครับผูกมัดกับแก๊งเลยครับ
อ๋อ
ใช่
มีตั๋วแบบ guild war ไหมครับ อยากได้ซื้อตั๋วแบบ guild war โยนกิลอะไรประมาณเนี้ยตีกันได้ทุกที่อะครับ โรงพยาบาลก็ไม่สนนะมีไหมครับ
ขออีกรอบนะเบอร์อะไรนะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุยไหมครับ อ่า ว่างไหมว่างไหม
เอาไอเสือไอเสือครับ
เสืออยู่ปะเสืออยู่ปะ อ่าโอเคบอกเสือมาหาพี่หน้าทีซีหน่อยดิ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สักครู่ครับ ไม่แหละ
เออฮัลโหลครับพี่โนเป็นไงบ้างครับพี่เรื่องแอป
อ่า
ไอตีมาหน้า DC ดิ
ฮัลโหล
มาหน้า DC ดิ
ฮะ
เอ่อ เจ้าหน้าที่มีนเข้ามาประมาณกี่โมงอะเดี๋ยวนี้ เรื่อง airdrop นี่มีเป็นคนจัดการใช่ไหม
ไอเรดี้หมูมึงไม่ใช้แล้วมึงเอามาให้กูไม่ได้หรอ
ปกติ
5 ทุ่ม
อยู่ โอ้โห
4 ทุ่ม
หมูมึงไม่
มีมินมาประมาณ4 ทุ่มครับ
หมูมึงไม่ใช้แล้วมึงเอามาให้กูไม่ได้เหรอเนี่ย
โอเค 4 ทุ่ม ประมาณ20 นาทีปกติตรงเวลาครับ
ไม่ได้อยู่ที่ผมครับลุง
โอเค
อยู่ที่ใครหรอ
อยู่กันใน TC เหรอ
อยู่กับใครบอกลุงเข้าไป ผู้ใหญ่ถามมาตอบดิ
ธรรมดาอยู่แล้วการที่ได้เป็น <laughs> การที่ได้เป็นหัวหน้า TC หรือว่ามีอิทธิพลภายในเมืองขึ้นมามันเลยเกิดเนื้อคู่เกิดขึ้นไว้ แต่ในวันใดวันหนึ่งที่มึงไม่มียศดาบประทาศักดิ์แล้วอ่ะมึงอาจจะไม่มีก็ได้ก็ทีถือว่าดีก็รีบจ้วงไว้ก่อนตอนมึงมีอ่ะ
เขารวยกว่าผมเยอะเลยครับ
ไม่เกี่ยวหรอก
ว่าครับลุง
เดี๋ยวรอ มายินดีกับแดนนี่ไง ตัวเองได้เนื้อคู่แล้วมันมียศสาบรรดาศักดิ์ขึ้นมาแล้วไง ก็เลยเนื้อคู่
ยศสาบรรดาศักดิ์นี่คืออะไรเขาไม่ได้ยศถา
ยศถาบรรดาศักดิ์นั่นแหละ เนื้อคู่มันก็เลยมาไง
ใครอ่ะ
ไม่รู้หมูกูจองไว้แล้วมันก็ไม่ให้หมูกูไง คนที่รู้จักกันมาแบบ ตั้งแต่ ไม่มีอะไรอ่ะแต่ว่ากูขอจองหมูไว้อ่ะ
สุดท้ายก็แพ้คนรู้ใจ
กูจองหมูไว้นานแล้วไง
รู้จักก็ไม่ใช่คนที่รู้ใจ
ใช่
นี่เหรอนี่ไม่ใช่หมูเขาเหรอ
จองไว้นานแล้วเว้ยไอ้เหี้ยหมูอ่ะ
ไม่มันมีแฟนแล้วนี่แดนนี่นี่ใช่ไหมไว้ผมสีเหมือนกันอ่ะ
ไม่ใช่ครับน้องสาวครับอันนั้นอ่ะน้องสาวแดนนี่
ไม่ใช่น้องสาวแล้วล่ะไอ้เหี้ย อีกนิดก็กลืนกันละ
กูไม่ได้บอกเด้อ
หมูก็ไม่ขายให้เหี้ยถ้าขายให้ก็เรื่องจบแล้ว
ก็ดีมีแฟนก็ดี
ผมไม่ได้อยากได้
ดีด้วย
เดี๋ยวจะรอเขาอีก ขี้เกียจรอละ วันนี้มันแซวเราเรื่องมาเชไง มึงเรียกไอ้พิงค์กับไอ้บ๊อบมาดิ
แดนแม็กเอเวอรี่เลยนะ
ผมลืมไปเถอะเรื่องนั้นอ่ะ
แดนแม็กออฟอเรเวอร์
ลุงผมฝากตีดีด้วยมันแซวไม่หยุดเลยครับ
เฮียมึงนี่ก็โดนตีนหรอกไอ้นี่
มันไปไหนแล้วไอ้ตัวนั้นก็คือเอาข้าวหัวมันออกแล้วก็ซัดกลับมาได้ทุกเมื่อใช่ปะ
ใช่ใช่
ตัวไหนตัว
เดี๋ยวรอจบเรื่องก่อนเดี๋ยวค่อยไป เคลียร์กับมัน ผมพูดจากคนไปมาก
เคลียร์ไม่ลงหรอเมื่อกี้
ตัวขโมยรถเมื่อกี้ปะ
ไอ้ตัวนั้นไอ้จอร์ดอะจอร์ดอะไรสักอย่างจอร์ดวินสดอร์
ไม่บอกกูทีกูเจอมาแล้ว กูก็
ใช่แต่เบื้องต้นก็ยังทำอะไรไม่ได้พี่มันเขาเป็นประชาชนด้วย
ทำไมประชาชนโดนส้นตีนไม่ได้เหรอ
ผมยังไม่ว่างเลยพี่เพราะว่ามันมีเรื่องแล้วเดี๋ยวต้องเคลียร์ประมูลซื้อเบสให้เสร็จก่อน
อยู่ดีๆไม่ว่าดี มาหาเรื่อง
ผมไม่เปลี่ยนผม
มาหาเรื่องใส่ตัวเอง เราก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่
มึงเล่ามันดิไอ้ติ๋มมึงเล่ามันดิมึงเล่ามันดิมันต้องเป็นมึง มึงต้องเล่ามันไอ้เหี้ยเนี่ย
แป๊บนึงนะรู้เรื่องอะไร เรื่องมาเชนี่คืออะไร
มันแซวเราไงว่าแบบมาเชนั่นมาจากไหนนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้มันแซวว่ามาลิงถือมาเช
คุณลุงเขาอยากคุยด้วย
ครับ
เฮ้ยทำไมมึงถึงพูดแบบนั้นวะโอ้ย
พูดอะไรครับคุณตี
เรื่องมาเชอ่ะ
ที่ไหน
มีปัญหาอะไรวะ
ที่ปัญหาอะไรครับ
มึงไปเอาคนที่รู้มาดิมึงไม่รู้อ่ะมึงไปเอาคนที่รู้
ผมรู้ผมก็อยู่ในเหตุการณ์
เอ้าแล้วมึงบอกไม่รู้ได้ไง
ไม่แต่คือมันเป็น ticket ข้างนอกไงอันนี้จะคือจะเอามาเล่นในเมืองหรอ
คืออะไรอ่ะ
ticket คืออะไร
มันโพสทวิตด้วยมันโพสทวิต
ลองไปคุยกับคนในแก๊งก่อนไหม
ไม่มึงโพสทวิตนี่
ผมโพสว่าอะไร
มันโพสว่าอะไรวะพี่
ว่าอะไร
มันโพสว่าอะไรวะไปใกล้ๆดิ มันโพสทวิตว่าอะไรมึงรู้เรื่องมาเชียใครเนี่ย
ต้อง ทำไมดีผมไม่ได้มันโพสว่าประมาณรับรถดูดโอลิ
พี่เรียกผมเหรอ
เออไปกระซิบดิไปกระซิบเรียกว่าไปกระซิบดิไปดิดิ
ครับพี่
มึงโพสว่ารถดูดโอลินี่
คือเกิดอะไร
มานี่มึง
อ๋อเพราะผมรับรถดูดกับโอลิเทพ
มึงมาบอกดิว่ามันแซะอะไรเราในทวิตอะ
ก็พิมพ์อยู่ว่าลืมเป็นบัคผมก็เลยบอก
อะไรนะพี่
ที่มันแซะเราในทวิตอะ
ไม่ใช่ว่ามันเจตนาอย่างนี้หรือเปล่า
คือในทวิตใช่ไหมครับรถดูดใช่ไหม อันนี้
อ๋อโพสรับไม่ได้เหรอ
โพสรับเห็นอยู่ครับโพสรับเห็นในนี่นี่ รับรถดูดที่ดูดโอลิเทพป่ะครับที่โพสแซะ
ผมไม่ได้โพสกันนะผมเดี๋ยวผมแคปให้ดูได้นะยังไม่ได้ลบไม่ได้อะไรเลย
ขอดูหน่อยครับ ไอ้เรื่องแซะผมไม่เห็นนะไอ้รถดูดเนี่ยต้องถามชิโร่พี่ถ้าพี่อยากรู้ว่า
เรียกมาดิ
ต้อง
เดี๋ยวโพสลงทวิตให้ดูเลย
โพสเลยก็ได้ครับ
ไอชิโร่มาทีซีดิชิโร่
คือผมไม่ได้เป็นวรรคไงคือผมรับสองอย่าง
พี่โรดูในทวิตเลยครับพี่
เห็นแล้ว
มันสื่อไปทางไหนอะพี่
ก็รับรถดูดกับโบลิเทพ
ไม่นะ
รถดูดโอลิ รถดูดมันดูดเหล็กไหมครับจะดูดโอลิเทพได้ไง
ไม่ใช่ครับ
ถ้ากรณีอย่างเงี้ยถ้าถามผมมันก็เป็นไปได้
คือ
ที่เขาจะรับของ
เป็นวรรคอะนะ
คือ
เขาไม่ได้เจาะจงอะไรไง
คือมันมีประเด็นตรงหน้าทีซีก่อนหน้านี้ครับตอนแรกเขาไม่ได้โพสอย่างเงี้ย
ระบบทำลายยาน
แล้วอยู่ดีพอคุยตรงนี้จบไปปุ๊บแล้วอยู่ดีเขาก็ไปโพสครับ
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านอยู่บนพาหนะของตัวเองด้วยค่ะ
ถ้าถามผมนะเขาก็
คือมันมีมูลอะ
มันก็สิทธิไม่ใช่
ไม่ถ้าเขาโพสต์ก่อนที่จะมีเรื่องหรือว่าอะไรเขารับอย่างนี้ก่อนที่มีเรื่องเราไม่ว่าอะไร
มีโพสต์ก่อนหน้านี้ไหมครับรับรถดูดโอลิเทพเนี่ยมีไหมครับ
มีครับเพิ่งมารวมตังค์กับเพื่อน
อ๋อเพิ่งโพสต์เลยเหรอ
มาบังเอิญไปอ่ะ
อ๋อโพสต์แรกเลย
อันนี้คือมันผิด
ครับพี่
อะไรหรอเปล่าครับพี่
ไอ้มันมีอะไรที่แซะเราอีกว่าในทวิตอะ
ตอบตรงนี้ว่า
โพสต์เนี่ยครับว่ารถซื้อรถดูดเอ้ยหาซื้อรถดูด มีโอลิ
แล้วก็มีอะไรอีกไหมมีอะไรไหม
หาซื้อรถดูดอะไร
มันเกี่ยวอะไรกับ JK พี่น้อง
มีอะไรอีกไหม
พี่มาดีมีมันแซะอะไรอีกไหมพี่ได้ดูไหม
ถ้าถามพี่นะแต่ตอนนี้นะ
อันนั้นน่ะลุงไอ้ทวิต
ไม่ได้เกี่ยวครับ
ผมกระซิบนะไม่เกี่ยว
พี่ในแก๊งบอกว่า TC เนี่ยพี่โนเรียก
ไม่ก็ตอนแรกคุณลุงเขาถามหาไงก็อยากจะคุยนึกว่ามีธุระอะไรคุยด้วย
อ๋อ
แต่พี่ไม่ทราบ
มันไม่เกี่ยวไม่ได้นะพี่โนแต่มันคือมันโพสต์หลังจากที่ มีปากเสียงกันที่หน้า TC
มีอะไรไหมเนี่ยมาดี
มันมีผมคิดอยู่ครับ มันมีที่ผมเห็น
ที่บอกว่าถ้ามันโพสต์ก่อนหน้านี้รับมาอยู่แล้ว
มีอะไรนะ
ไม่ติดอะไรหรอก
แค่รับรถตอนนี้
แต่บังเอิญไหมว่า
มีแค่เนี้ย
ที่มีเรื่องกับพวกเรา
มันน่าจะมีคนมันมีพวก อันอื่น
น่าจะมีครับแต่พวกผมไม่ได้มอง
ไม่ได้ดูอันอื่นอ่ะ
ใช่ไม่ได้ดูเลย
รถดูดโอลิเทพมันมีด้วยหรอไม่มันมีด้วยใช่ไหมมันมีด้วยใช่ไหมบางพอดีก็ไม่เคยมีรถดูดเหมือนกันแต่มันดูดโอลิเทพได้ใช่ไหม
เขาให้เหตุผลมาว่า เขาลืม
แต่มันมีน้องผมในแก๊งพิมพ์ตอบกลับทวิตผมมาว่าลืมเว้นวรรค ด้วยนะเดี๋ยวให้น้องในแก๊งผมแคปมาให้ดูด้วยไหม
ถ้ามีหลักฐาน
เดี๋ยวผม
ถือว่าเตรียมงานมาดี
ได้นำมาพิจารณาครับ
เดี๋ยวเอาดิพี่หลักฐานครบนู่นนี่นั่นเลยนะ
หลักฐานมันครบดีว่ะไอ้เหี้ย มันล้อหลอกเราของแท้ว่ะไอ้ตี
เดี๋ยว
โอ้ลุงเดี๋ยวลุงอยู่ตอนที่มันมีปากเสียงกันตรง
เอายังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รู้เรื่องอะไร
ปากเสียงตรงไหน
ตรงที่คุยกันตรง เนี่ยครับตรงที่ทำงาน
มึงก็เล่าสิทำไมมึงไม่เล่าให้หมดวะกูก็แบบโอ้
ไม่แต่ตอนนั้นมันเป็นเหมือนเป็นคุยเรื่องอันนี้ไงพี่เรื่องข้างนอก
ข้างนอกไม่เกี่ยว
ใช่มันไม่เกี่ยวพี่ตี
เอ้าแล้วเรามาหาเรื่องเขาได้ไงทั้งนั้นเป็นข้างนอก
มึงบอกไปดิหมั่นไส้อยากกระทืบหน้า
ใช่มันก็มีปากมีเสียงกันเลยพี่
ไม่พูดไป
มันก็แชร์ในทวิตไง
เราจะมาคุยเรื่องนี้ทำไมก็พูดไปดิหมั่นไส้อยากกระทืบหน้าแค่นั้นเอง กลัวอะไร
เราเห็นทวิตไหมครับ
ไม่คุณเขาเตือนคุณไม่ใช่หรอ ในโคอีเนี่ยเขาเตือนไม่หรอว่าให้เว้นหน่อยเนี่ยเขาเหมือนว่า เขาคอยนี่หรือเปล่า
เว้นให้เขาหน่อยเขานี่เขาไหนเอ่ย
ไม่ถึงคนที่จะขายของให้ผมไหมครับ
แล้วคุณตอบน้องว่าอะไรตอบ
เดี๋ยวผมดูก่อน ผมตอบว่าเอ้าลืมเว้นวรรค ผมแคปให้ดูไหม
แคปเลยครับเลยครับ
เตรียมกันมาดีเนาะ
แนวปั่นๆแล้วว่ะ
ปั่นดิพี่รออะไรรอ
โพสแล้วครับพี่โน
ล้อหลอกดูมันล้อหลอกก็รู้แล้ว ล้อหลอก
เอา
ไอเสือไอเสือไอเสือ
เป็น
ไอเสือ
86นี่ สองทุ่ม 16
ลืมเว้นเฉยทำไงเดียว
แล้วโพสต์รับใหม่อีกไหมครับ แล้วได้โพสต์อีกรอบไหม
ไม่ได้โพสครับไม่มีคนทักมาขัดเลยไม่ได้โพสหรอก
อ๋อโอเค เนาะโพสต์ครั้งเดียว
BBC 21 ล้านครับ BBC 21 ล้านครับ
ด้านในเลยครับด้านในเลย
ปล่อยเรื่องนี้ไปก่อนก็ได้พี่อย่าไปเรื่องแม่งเรื่องอื่น
แต่ถ้าถามตอนนี้ถ้าให้ผมตัดสินนะตอนนี้ด้วยหลักฐานนะครับมันก็เขาก็ไม่ได้ผิดนะครับแล้วก็ไม่น่าจะได้เตรียมอะไรนะครับเพราะว่าด้วยเวลาที่เขาแคปมามันมีเรื่องเวลาระบุเข้ามาด้วย
เวลาระบุเข้ามาด้วยแต่มันก็มีเวลาอยู่แล้วเนี่ยครับว่าหลังจากที่มีเรื่องเบาะแว้งกันในที่หน้าทีซี แล้วเขาโพสต์รับแค่ครั้งเดียวเคยรับของโพสต์แค่ครั้งเดียวไหมครับ คนปกติถ้าอยากได้ของ
หน้าทีซีนี่คือมันไม่ได้มีเรื่อง
ขั้นต่ำก็หลายครั้งไม่ใช่เหรอครับ ไม่มันก็มีประเด็นกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับอันนั้นมันคือเรื่องข้างนอกหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ก็มันมีประเด็นกันไม่ใช่เหรอรู้มีเรื่องข้างนอกแต่คุณก็มาโพสต์ไงมันโพสต์มันสอดคล้องกันไหมล่ะ
ไม่น่าเกี่ยวนะผมว่า
พูดไปเลย
ผมรับของในเมืองแล้ว
คุยใครวะ
ไอ้ที่มีประเด็นกันตรงนั้นมันมีประเด็นเรื่องแร่สีนะ มันไม่ได้มีอันไหนเกี่ยวกับโอลีเลย
ไอเสือมันคุยใคร
เพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีปากเสียงกันข้างหน้าทีซีเงี้ย เข้าใจครับว่ามีปากเสียงกันแต่ด้วยการพิสูจน์ทราบอะครับ ตัวผมเป็นคนตัดสินผมก็ไม่สามารถพิสูจน์ทราบเรื่องคำพูด ที่เรามีประเด็นกันตรงนั้นได้ แต่ตอนเนี้ย การตัดสินของผมโดยหลักแรกครับผมต้องมีเรื่องหลักฐาน เข้ามา ร่วมในการพิจารณาก่อนซึ่งทางฝั่งKOIเขาก็มีแล้วเขาก็ให้เหตุผลที่ถ้าถามผมนะตอนนี้ ผมก็มองว่า เขารับของ ในส่วนของผมนะครับแต่ในส่วนที่ คุณมีประเด็นกันณตรงนั้นนะครับผมไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นผมก็เลยไม่สามารถที่จะพิสูจน์ทราบได้ว่า สถานการณ์ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันต่อเนื่องไปถึงการโพสต์หรือไม่ แต่ด้วยหลักฐานที่เขาให้มามัน ระบุเวลา ใกล้เคียงกันซึ่งไม่ใช่เวลาณปัจจุบันที่ อาตี๋ คิดว่าเขาจะเตรียมการเอาไว้ มันก็คือการโพสต์รับของนะครับ
ครับไม่เป็นไรก็ได้ครับไม่เป็นไรครับพี่โด
ครับ
ตามนั้นครับผม
ครับ
เวลาคนเข้าแก๊งดีกว่าหาพวกขี้ร้องเยอะๆอ่ะปะ
นี่ผมไปได้ยังครับพี่หนุ่ม
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไปต่อยโอลิกันครับพี่หนุ่ม
พวกขี้ร้องเอาขี้ร้องเข้าแกงเยอะ
ใช่เอาขี้ร้องเข้าแกงเยอะ
ดูตรงร้านเลยครับผม จิ้มตรงร้านครับผมดูถูกร้าน